ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับก็อยู่ในส่วนของแอป
Okay.
Cashzine นะครับหรือว่าแอปอ่านข่าวนั่นเองนะครับจะเป็นในส่วนของระบบ Android หรือว่า iOS นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตในเรื่องของการถอนเงินเข้าบัญชีธนาคารนะครับจากคลิปก่อนนะครับที่ผมได้อัปเดตไปก็คือทางแอปเนี่ยได้เพิ่มในส่วนของบัญชีธนาคารกลับมาเหมือนเดิมแล้วนะครับแต่จะถอนอยู่ที่ สี่ร้อย บาทก็คือ หนึ่งล้านคะแนนนั่นเองนะครับในคลิปนั้นเนี่ยผมก็ได้ทำการถอนเงินออกไปให้กับคุณผู้ชมได้ดูกันนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตในเรื่องของการอนุมัติที่เขาจ่ายเงินเข้ามาให้เรานะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับในส่วนของวิธีการใช้งานวิธีการสมัครเนี่ยเพื่อนๆหลายคนเนี่ยน่าจะรู้แล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าการใช้งานเนี่ยเป็นอย่างไรหรือว่าการสมัครเป็นอย่างไรเนี่ยก็ดูที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนะครับผมได้ นำคลิปนะครับที่ผมได้สอนไว้นะครับมาใส่ไว้ให้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ กดไปตรงในส่วนของฉันนะครับแล้วก็กดไปตรงคำว่าถอนเงินตรงนี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าเมนูถอนอยู่ตรงไหนนะ กดเข้าไปนะครับ โอเคนะครับเมื่อเรากดมาแล้วนะครับผมมันก็จะมีในส่วนของรายการถอนก็คือ PayPal แล้วก็บัตรธนาคารนะครับนี่ฮะบัตรธนาคารนะครับจะอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะครับก็คือหนึ่งล้านคะแนนนะครับสำหรับใครที่มีคะแนนยังไม่เยอะพอนะครับก็เก็บสะสมไปก่อนนะครับถอนที่ PayPal ก็ได้หนึ่งร้อยนะครับหรือว่าสองร้อยนะครับใช้ สองแสนห้าหมื่น แล้วก็ ห้าแสน นะครับ นะผมจะถอนที่บัตรธนาคารนะครับผมเพราะว่าผมมีคะแนนเยอะนะครับ คะแนนเนี่ยก็ได้จากการแนะนำเพื่อนนะครับผมถ้าคุณอยากมีคะแนนเยอะหรือว่าอยากมีคะแนนเร็วเนี่ยก็แนะนำเพื่อนเลยนะครับเป็นช่องทางที่เร็วที่สุดนะครับผมกดไปที่การแลกของฉันนะครับ การแลกของฉันเนี่ยเป็นประวัติการแลกทั้งหมดนะครับจะเป็นของ PayPal หรือว่าของธนาคารนะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตล่าสุดที่ผมถอนของธนาคารสี่ร้อยบาทละกันนะครับเอาตั้งแต่วันแรกที่ผมถอนเลยนะครับก็คือเดือนตุลานะครับผม อ่า อ่าตรงนี้นะครับผม นี่ครับสี่ร้อยบาทนะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ นี่ฮะ สี่รายการนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับที่อนุมัติเรียบร้อยแล้วนะครับผม เห็นไหมนะครับน่าจะเห็นนะ ก็อีกรายการหนึ่งก็คือตรงนี้นะครับยังไม่ได้อนุมัตินะครับก็คือวันที่ สิบเก้าตุลาคมนะครับสิบแปด สิบเจ็ด สิบหก รายการแรกก็คือผมถอนตั้งแต่วันที่สิบห้านะครับตั้งแต่วันที่ผมลงคลิปไปนะครับ สิบห้า ตุลาคมนะครับ ที่ผมได้ทำการถอนไปนะครับ แล้วก็เงินเนี่ยได้อนุมัติในวันที่ ยี่สิบเก้า ก็คือเกือบสิ้นเดือนนะครับ ก็คือเมื่อวานนี้เลยนะครับ วันนี้ก็วันที่ สามสิบ นะที่อัดคลิปอยู่นะครับ ก็ได้อนุมัติในวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ เพื่อนๆลองนับดูนะว่ากี่วันเงินเข้านะครับ หลังจากที่ทางแอปเนี่ยมันได้เพิ่มในส่วนของบัญชีธนาคารเข้ามานะครับ ผมก็ได้ถอนไปที่ สี่ร้อย บาทนะครับ ถอนวันละหนึ่งครั้งนะครับ ผมเพราะว่าทางแอปเนี่ยมันกำหนดได้แค่หนึ่งครั้งต่อวันในการถอนเงินนะครับ ผมก็ถอนของธนาคารทั้งหมดเลยนะครับ กี่รายการเดี๋ยวผมนับให้ดูนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม รายการนะครับ ที่ผมถอนอยู่ในส่วนของ สี่ร้อย บาทตรงนี้นะครับสำหรับวันที่ สามสิบ นะครับ ผมยังไม่ได้ถอนนะ ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะไปถอนให้ดูนะครับ กดไปนะครับ มันอนุมัติมา สี่ รายการนะครับ ผมเดี๋ยวผมจะเปิดในส่วนของบัญชีธนาคารให้ดูนะครับ ว่าเงินเข้าจริงไหมนะครับ ผมใช้ในส่วนของบัญชีกรุงเทพในการรับเงินนะครับ ก็เลือกธนาคารได้เลยนะครับ ตามนี้นะครับ มีแค่ห้าธนาคารให้เราถอนแค่นั้นนะครับ ไม่มีธนาคารอื่นนอกเหนือจากนี้นะครับผมก็ใช้ธนาคารกรุงเทพนะครับ แล้วก็กรอกเลขที่บัญชีลงไป แล้วก็ชื่อบัญชีนะครับ ก็ใส่เป็นชื่อเรานะครับ ชื่อที่เราจะใช้ในการรับเงินนะ บัญชีไหนที่คุณใช้คุณก็กรอกบัญชีนั้นนะครับ กรอกชื่อบัญชีนั้น จะเป็นบัญชีเพื่อน บัญชีแฟน หรือว่าบัญชีพ่อแม่ของเราก็ได้นะครับผม เพียงแค่เรากรอกชื่อบัญชีเนี่ยให้มันตรงตามสมุดบัญชีที่เราใช้รับเงินแค่นั้นพอนะครับ จากนั้นก็กดส่งไปเลยนะครับผม กดตกลงนะครับ ไปที่ตรวจสอบนะครับ ผมก็เด้งเข้ามาที่ประวัติการถอนเงินนะครับ ก็วันนี้วันสุดท้ายเอ้ยวันที่สามสิบละ วันที่สามสิบเอ็ดก็พรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาถอนให้ครบเต็มเดือนนะครับ ของตุลาคมนะครับ แล้วก็รอดูว่าเงินเนี่ยจะเข้าทั้งหมดหรือเปล่านะครับ ในส่วนของเดือนพฤศจิกาก็จะเริ่มถอนต่อเรื่อยๆนะครับ ถ้าธนาคารยังถอนได้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของบัญชีธนาคารกันเลยนะครับ โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นในส่วนของบัญชีธนาคารนะครับ ที่ผมใช้รับเงินก็คือบัญชีกรุงเทพนะครับ โดยผ่านแอปบัวหลวงนะครับผม ตรงนี้นะครับเป็นเงินเข้าในส่วนของวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนะครับ นี่เลยสามรายการนะครับ อ่ามันเข้าย้อนหลังมาให้นะครับผมก็คือทำไมมันเข้าวันเดียวเลยนะครับ สี่ร้อยสาม รายการนะครับ ก็คือมันเข้าย้อนหลังให้นะครับ เพราะว่าผมได้ถอนตั้งแต่วันที่ สิบห้า ตุลานะครับ แต่เงินมาอนุมัติในวันที่ ยี่สิบเก้า ก็คือมันย้อนหลังเข้าให้ อ่าสองรายการนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งรายการที่มันอนุมัติมาก่อนหน้านี้นะครับ ผมยังไม่เข้านะ เพราะว่าในแอปเนี่ยมันอนุมัติมาสี่รายการนะครับผม สี่รายการแต่เงินเข้ามาแค่สามนะครับ เดี๋ยวเราต้องรอดูว่าวันนี้เนี่ยจะเข้าอีกหรือเปล่านะครับ ตอนเย็นนะครับผมนะ โอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดไปใช้งานก็สามารถดาวน์โหลดไปใช้งานฟรีได้เลยนะครับ ไม่เสียเงินนะครับ เล่นฟรีแอปนี้ไม่ต้องลงทุนด้วยนะครับ ผมคิดว่าน่าจะมีการอัปเดตตลอดเวลาในส่วนของข่าวนะครับสำหรับแอปนี้ อ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการ แจ้งข่าวผ่านแอปก่อนนะครับผมทางแอปเนี่ยเขาได้แจ้งมานะครับตรงนี้นะครับผมในเรื่องของการจ่ายเงินเข้าบัญชีธนาคารนะครับ นี่นะครับการชำระเงินด้วยบัตรธนาคารเริ่มการชำระเงินตั้งแต่วันที่ หนึ่งตุลานะครับชำระเรียบร้อยแล้วนะครับจนถึง สิบแปดตุลานะครับชำระเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งผมได้ทำการถอนเงินตั้งแต่วันที่สิบห้านะครับสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดนะครับผมนี่ฮะ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดก็คือสี่รายการเนี่ยทางแอปเนี่ยมันอนุมัติเรียบร้อยแล้วนะครับเพียงแต่ว่าเงินเนี่ยยังไม่เข้าบัญชีครบอีกหนึ่งรายการนะครับต้องรอดูนะครับว่าจะเข้าตอนไหนนะครับผมเนี่ยโอเคนะครับสำหรับในส่วนของ PayPal ก็ยังถอนได้เหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับทำไง ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมจะได้อัปเดตคลิปต่างๆให้อีกนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ